สองขนาดนี้นะเข้าไปนะมองว่าช่วงนี้ผมเดือดไปแล้วเด้อเอตัวนี้นี่แม่นนี่ผิวหนังไปเด้อปะเทาคุเรียกจะของพิพัน์ไปแหละเรื่องหูคุดกว้างโดนหนวดเต็มขึ้นมาขึ้นมาเทาปลาเทาก้อนเทาได้อายุตับใจเสร็จพุ่งเทาเบิ้ลสี่สิบปีตาหอดำนั่นเรื่องหนึ่งเซียมถอยบอกมันเสื่อมถอยคู่มือหนึ่ตาไปไหวเพราะว่าโทรศัพท์เป็นผ่านไปมันเสื่อมถอยไรกับเก่าปะนี้โลกคงบ่าเน่าเป็นดูเก่าหลงนักล้างพอไปอย่างตับ ไตดวงตาสมองล่างใสตับอ่อนปอดหัวใจกระเพาะทำงานบดขึ้นบดวัดบดขึ้นบดวัดเข้าบริภักบริพอดในทังนี้คาร์เครื่องลดที่เขาจะจัดดอกสื่อมาใหม่ๆกับงามใส่ไฟใส่มากให้เขาเปลี่ยนไปบอเออมันก็เปลาแฟได้หรือเปลี่ยนจะกับไปบอได้บางตรงนี้เจ้าใส่คู่มือคู่มือคู่มือเจ้าบอดเปลี่ยนหรือเปลี่ยนบอได้เห็นใจสภาพขึ้นมากคันมัน,น,นอ,อักเสบอักเสบไตอักเสบไปหาหมอ ใส่หุ่มหอเทร็จตาเสบไปหุมหมอตาต่อตาเสบมีข่าวอักเสบอักเสบอักเสบไปหุหมอเด้อสมองอักเสบไปหุหมอเด้อกระเพาะอักเสบหัวใจอักเสบไปหื่มหหมอแต่ถามมันมันไม่ข่าวอักเสบอันนี้มันเสื่อมถอยอันนี้บนบริเวเนี้ยสมุนไพรบำบัดทีง่ายๆทำนี้สมุนไพรขั้นเป็นเครื่องลดแต่ขึ้นแต่มันเครื่องขั้นลดจะไปเปลี่ยนตลอดแต่หางกายโคตรจะไปเปลี่ยนถอนไ่ได้ ใส่สม,ม,มุนไพรบะบัดบานนี่ค่าสมุนไพรมันมีขวดบักใหญ่บักใหญ่กับมีบางคนป่วยจะกินมันกับซาเขาอยากเยามใส่วิธีเห็นนดจังไงเอาไรซินที่เขาหมอะสมนี่ก็คือไก่ไก่โตนี่แหละเห็ดเป็นกาแฟแต่เอาสมุนไพรสามสิบกุยามาบำรุงางกายบางคนว่าเขาไปขาย,าาย,าย,ย,ายวย่า,ยยากาแ <c oughs> ฟบำรุงรางกายก็นีงมะเขียกาแฟยันเสดีปั่นนั้นค่ากาแฟดีปั่นนันประเด็นเดิยวที่ไม่หมอมมา,าคอยไปว่ากาแฟดี เ uhm, ขาว่ายาอะไนี like, yeah. ่มันดีตัวกาแฟมัน uh. กินซื้อๆเขาไม่ว่ากาแฟดีเลยตามไปเพื uh. ่อไปไปเพื่อที่จะขอยวามยนดีตอบยอมรับเลยจดอัำคอยไปว่าเขาไม่ได้ขายกาแฟนี่คือกาแฟคือมันต่ำกาแฟปักซองกินเองแต่ก็เรียบฉันกาแฟมันเป็นคาเฟอีนไม่ได้แต่คนใจเดียวเขาไม่ได้ขายกาแฟคนขายยาในสามสิบปันแต่ว่ากาแฟเขาเอามาเป็นกินซื้อเพราะเดี๋ยวคุณทะเบียนเอาเฉอาเป็นกาแฟ เขาใจเบาดโยนสรุปเลยดิเอาพ่อจะถือกฎหมายกับกาแฟเลือดอ่ะเป็นสมุนไพรฟื้นฟูหางกายดีไ่มนี่ในราคาเท่านี้ดีไหเอาต้อเบิ่อเขาเขาจัดเห็นบปะขนาดพ่อเป็ฟื้นฟูทุกอย่างแต่เฮ้ยทาร่างกายเจ้าดีทั้งหมดเด้อโลกภูนี้ิวเกิดขึ้นมากมายหลายอย่างทุกท่ากับเขาใจตัวนี้เด้อขนาดเลือดสะอาดล้ำเส้นสะอาดพัยาตบมีทุกท่านเป็นกาแฟให้กินยั่งยืนสาวเด้ออุดมต่มน้ำหอมมูลนกมาฉีดเลย ดูแลน้ำใส่ดั้มกินยั่มื่อเสาร์ได้แล้วรู้ภาษารู้สายตากินตอนเทีย่ยงได้เลือดกินตอนที่นอนได้พิภพันแต่อย่าเฝ้ากินตอนนอนได้เข้าตอนเสาก่อนเพราะว่าน้ำใส่เข้าได้ต้องให้มันแข็งแห้งนั่งตุด๊ดฮนเดอร์ห้ยน้ำใส่แข็งแห้งก่อนพอร่างใส่เป็นตัวดูดซึมทุกอย่างเข้าในห่างกายจากข้าพเจ้ากินมากในเมืองนี้จากเลือดสุขภาพมากในเมืองนี้เด้ออ่าผมได้เป็นเมื่อยไงไวัยรุ่นกินดีวะวัยรุ่นกินแบบนี้แต่เมืองเด้อถ้าวัยรุ่นกินสิกิน ไว้นุ่นคู่มือเน,นี่กินเหล้ากินเบียร์หลายออนเอออนเพียทั้งหลายพวกเนี่นะกินเราทั้นด้วยเมาข้างมากหรือก่ะทั่งขา้างกัยญากระกล่งเมาอยู่ไนะ่นเมาอยู่พักชิดตาทีตกน้มหอดฝากไปชองหนึ่งชิดตาที่สาเมางรอมึงเด้อรอมึงเด้อตัวนี้เด้อดไอเมาเด้อเตมเมอร์แมนเอาไปสมเหล้ากินได้สีเมาแล้วก็ยังเติมอยู่ เออบ่ได้เด้ออันนี้เขาหมายเด้อสำหรับผู้ใดรู้ป่ะมาเฮือนแเดาจากแขกส้วงเมาวัเดียคันบ่ทันจักสวงเมาก็ไปต่อเออบ่ต้องพูดคำขอนี่เด้ออันนี้สวงไหวเด้อ10นาที่สวงนี่คันพวกคนเฒ่าคนแก่ต่างต่างแม่พเฮาตอนเลีนออนย่อเลี่ยเขาเปิดจุกรส้วงบริษัทว่าเป็นเรื่องธรรมดาออกข้าวกระสวงอยู่ไหนคือขาเอาทุกตัวเนี่ยบริษัทเนี่ยเดินดีเดินเด้ที่เขาเห็นอยู่ไหนขายดบขายดีระประเทศบริษาทเดี่มีรางวัลการันตีทุกอย่าง เขาไปเจ้าสามปีปดแว่นตาสมัยถจะกี right ่ตัวนี้เขาไเจ้าเอิญ่ากาแฟลืมแว่นนี่ไปเอาหน่อเนาะยไปเอาหน่อเขากาแฟลืมแว่นก็เขาไเจ้าใส่แว่นมากต่เต๊ะหนาเริ่มแรงเริ่มดำหมดเลยนี่เขาจะเป็นคนบรรยายดูสินะมันแผลแสงตาเนาะตะกี้ยังใส่แว่นอยู่หลังกินหกเดือนทมบพิษหกเดือนทมบพิษก็เริ่มฮะเวลาทำงานมันด้ดีมันจะใส่แว่นหนคือเก่าใส่เพื่อมันจะเครื่องตองตาใบขับรถก็ใส่อีก บัตรนั่งของของการเอ่ยว่าเพราะว่าข้างนอกใส่ไม่จิตปวดหัวดิบาตรในมือนันไปประผสมกับบอสใหญ่อยู่กรุงเทพใส่แว่นตาไปประเด็นนายยศนั่งกระสือมัน่งกบฏมาสองว่ามาว่าไปบัดรตรล่งย่นบัตรดิลืมแว่นพอลืมแว่นเนี่ยจะลืมว่าเขาขึ้นย่นบัตลงเร็วเขาเอาบัไหนไหนถีงไปเลยเหล็กสิปตั้งไปบัตรก็เรียกว่าฮันดิปมานด้วยเอาไประผสมติยาผสมยุเกรียตลอดดิไปแบบนี้แหละตั้งแต่นี้ เขาอยู่มาหลายปีนั่นให้เขาเจอว่าเขาขาย rados, พวกนีบ้บ่มีปวดหัวบ่มีไผ่ประดาขึ้นได้เด้อเออใครกินตาเขาบอกนะนี่ท่านเสพตาเมื่อตาข้าตาเกิดมาเระบบเขาเถ่าเทศสาเข้าวฮีกินฝืนฟูห่างไกลขึ้นมาพวกนี้พอทำตาบอคอยได้ลรพัดสองบาทซีซีจีเนี่ยซีไปเฉพาะอักเสบไปเฉพาะหมอไหนแสดงนำตาเพื่อแบามันมาจากลูทีนสารลูทีนถ้าสารลูทีนมันบดเมื่อไรก็คือมันต่อฮามลูทีนเทียมมาใส่เด็กหน่อยเป็นยังเกิดมาเอ้ยหายรู้ขนาด น้ำตาแตกปวดลูทีมันไหลปวดต้องเขาถ่ายเพื่อเด้อปวอยากไห้ไม่ได้ไห้ไห้ปวดได้น้ำตามรุมากให้ <c oughs> บอกประเภสัตว์ถ่ายเลยต้องใส่ลูทีนอยู่ดีมันมีลูทีนกับโกจิเบอรี่บำรุงสายตาแต่เด้อตอนนี้เมื่อยง่ายเจ็บหัวมั่วเก่าแคมตากระตุกระบบประสาทอ่นอนแอมันแต่บามันยาปวดเด้อเป็นโรคประสาทนะไปพบหมอเด้อบอกเ้ยเป็นโรคประสาทกินกาแฟเช้าก็จะเกิดไป้เด้อมันเป็นเพสมเหตุที่เรากินกาแฟเช้าเป็นโรคประสาท แต่มันแบบรุกคนทีประสาอ่อนแอฟื้นขึ้นมาได้เนาะพวกเมยไงเฉพาะขันเดียวบ่แพงทัดเขาก็ซสือกาแฟอยู่แล้วบ่แพงฟ้าไปซ้อนเด้อบ่แพ่งตัวบดื่นเด้อบ่แพงตัวบื่นบดือนี่สิบพัหาสิบพักตอนหนึ่งขังกินม่นต้องนีเขากินแต่สิบเทื่อนนั่นคือคือราคาแสดงคำจะบอกว่าได้พอพอออกผลจะบอกเองเป็นบานี่นเนาะพว นอนยากรับยากตัวนี้บองพึ่งปองมากินกาแฟเอาเถิไปกินเด้อตัวนี้ก็ได้ตัวนี้นี่มันจะแก้ปัญหาพวกมีปัญหาปวดประดุงเด้อปวดนิ้วรอบปวดข้อปวดเข่าเจ็บต้นเอ็นตึงเจ็บข้อปวดวงประสาทอ่อนแอพวดคอเข่าเสื่อมพวกนี้นะเอเอบ่ค่อยดีครับบ่ค่อยดีประดุงล่องคอเด้อประดุงล่องคอปวดกดอยุริศหลายมันเกินสินเดี๋ยวสารด้อดิปวดปวดบวมต่างๆนี่มันสิซอยได้เดีสารแต่อย่าให้บวมตลอดเป็นโรคเป็นพวกงอเด้อเจ็บ คิ้วนางอักเสบบนอุปกรณ์ในกรับในอักเสบสินะตัวนี้มันจะซอยไหนมินีิมือนีิมีจับรางวัลเด้อมีจับรางบ้านก็สัตนี่นะปวดข้อปวดเข่าปวดแขนปวดขาเป็นตะคิ้วมือซาตัวนี้ตัวนี้เด้อเขาขายของแบบว่าคนเป็นเจ๊ะๆนี่นะกระเพาะเป็นโรคกระเพาะเอื้องกระเพาะต้กระเพาะสิเนี่ยนี่นตัวนี้ได้คือของเขาเนี่ยประมาณว่าคือบริษัทเขาขายอุดมันนึ่งขวดตึ่งในทุงรูปขู่ง้อมัต้องไปบระเมินได้เดือ ไม่ว่าเขาเอาจ่อๆๆนี่นะนี่เม่ใหญ่นี่เอื้อมนี่ต้นนี่นะเป็นต้นนี่น,ะ,น,นะเอา,เอาไผ่นี่นะจะเศร้านี่นะเออเมยเจ็บหูเมยเจ็บตาอุ้ยน้องเราใครรับนี่เมยนี่เก็นไก่นี่นะเอ๋อเมยออกบมาน้าจับจ้าไดนเพียรุกไก่ไก่กราคากันตลาดต,ตลาดดีมากนี่เอาตัวเปอร์นะครับพัสโคลาจัดก่อนนี่คือเลาเรื่องที่ข้าพเจ้าส่งเสริมเนาะแล้วเขาจะมีตัวอนี้เนาะจะใส่เบอร์บั ตัวอื่นสุดท่ายถ่ายสุดถ่ายเบิรงว่าโคการใหม่สักันนอกจากตัวนี้แล้วสินค้าเข้ามาโน้นตัวนี้ผู้ตีไปสนใจมืออื่นเนาะมืออื่นชินมีการอบรมตัวนี้อยู่ที่สำนดักง,งานอ่าพรสโกเนาะก็คือยูที่ะครปักเซ่เฮ้าเนาะมาันสิมิสอพราะัตมีสาหารณ์เครือข่ายทักานเขาจะเอาสินค้ามามาประกปอบแปดสี่โคลาเป็นเครือข่า,ขายสาหารณ์ผู้ใดที่อยู่เป็นสมาชิกของเฮ้าจะเป็นหน่วยงานเป็นตัวแทนเพียงแต่สื่อกินสื่อใส่สื่อมีเงินปันผลสาหารณ์เขาบริษัท ดีบ่แบบนี้เขาซื้ออยู่แล้วท่านซื้อปกติอันนี้เราเบื่อซีเอียดเด้ออยากกินเบียร์ใดเบียร์อยากกินน้ำไดน้ำอยากกินแอมลอยใดแปดลอยอยากกินสติงอยากกินแังบี้มัตต์ตัเขามีมินิมาร์ตแบบนี้เนาะแล้วก็มีการสื่อขายไในพื้นที่บ้านเขาที่มีตัวแท็บตาระบาดตาระบาดใครเป็นสมาชิกตัวแทนกับเมื่อนู่นใดเม่อื่นเลื่อมเลยเนาะมันที่มีควาประโยชน์ให้กับสหกรณ์ทั้งหมดอยู่สิบสองข้อุกท่านเมื่อื่นเคลียร์เด้อ ขอที่นึงซื้อเองซื้อได้สองร้อยเปร์เซ็นต์ขยายสมะชิกหนึ้อยเปร์เซ็นต์โครงการสหารณนปันผลหนึร้อยเปร์เซ็นต์ทุกๆเดือนมันมีรายเะอียดเพิ่มเติมตัวนี้มีสมาคมชืวอเลือกรณีในสมาชิกกองพวเขาเสียสิบิตในสมาคมคเดียวบริษัทจะซอยหนึ่งถึงหารานกีบเขาเหียนเดียวบริษัทเหียนจบสอระบบระมบาบีทีซหายหาานระบบทีพีหายหาราล้วก็มีตัวหนี้พอบต่างๆมืออื่นเครียดตรงนี้หามผัาไผ่หูชาเจนทมด เม้นสินค้นาเดี๋ยวเขาลงแล้วกันตัวนี้เือนว่างซิ่นขาใส่บริการสาาินค้าตามด้วยพลัสโ o ว,วา r l d w ฉะนั้นผมได้ยัเป็นสัมาสิก<ม>ยังเป็นยากาศซื้อของปกติเป็นสัมาสิทธิ์ไปเลยไปไงสบายสบายดีบ่แบบนี้นเออเดี๋ยวผายจะเป็นหน่วยงานแล้วก็มีให้นาะหน่วยงานแล้ ern, วก็มีผมได้ดูแลเขตบ้านเขาให้สูงสุดถึง50%ทุกท่าน ในการดูแเล idi, ห่างขาดระบบตัวนี้รลายอียาพื้นพจน์ดูแเล่ห์ให้นาะเลือกต้นเขาใส่ใระบบลคโทรงโรงป่านก่อนที่ลงมตะระบาานต่ระบานกัตาบตัวแทนที่เขาเปิดไปแล้วต่อไปเขาก็จะคอยขย้ายเป็นห่างขาดต่ระบานตระบานจะคอยเขาเซียแบบนี้แผนต่อไปเป็นตะมวลบางังบอกเอ้ยแต่พราว่าเรเคยกินนี่เพราะว่ามันจากขนาดนี้หด้อป่นี่ เขาเสียท้ายจะซื้ออยู่เรืองจะไม่ได้ก็มาไปเซ็กก็ซื้อขั้นมากไปก็ซื้อปุยเขา้ไปเที่ยวเที่ยวก็มากก็เกิดธุรกิจการตามเติมๆนี่คือเรื่องรล่าของพลาสโกล่พลาสโกล่าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันไกลเมื่อสัตเจนทุกัตาเวลา12มเง,งเคืองลงทะเบียนบริษัทเงินดอกทุกท่านม่ได้ว่า แกงซื้อมาตามไปที่แจกไปตอนแรกบางอื่นมีการสนุกสนานปกติเป็ินปลร้าเพื่อเส้นเดินเรียงด่านกันประมาณหอ้องสิบบง,ง,งเขิขงเพลินมาขอกเพลงมาหอกเลยไพ่บักลำม,มาลำไพ่บักเต็มมาเต็มไพ่บักเดามาเดาได้เพลิดเลยโอเคกับ <c oughs> <Okay. c oughs> <c oughs> ประมาณนั้นเนาะอ่ะฝากไป้ด้านไพใน่ดใดมนี้ราคาตดวต่างๆเ่างมนี้พิเศษโปรโมชั่นเท่าเทียมต่างๆกับสิบคนเลยแจักเสียเอาได้เดีเยาจะตาเลีอกเนาะเปลิดเพี่น้องพัสูเล่าเอา ครบเปนเซตบอร์ดบรรยาย่แหละสร้างแล้วเออปุ๋ยเคมีเป็นจังไน่ปุ๋ยเคมีผู้เคยใส่บ้านเฮานี่เป็นขึ้นทันเปิลบายอีกทีกับซื้อใบกวานซดสรุดผัวซื้อมาเมียวหวานนะจักวานนี่ได้ล้วสะไปหลดนะนะครับปุ๋ยเคมีก็เอื่นปุ๋ยสูตรทั้งท่ายเอื่นปุ๋ยสูตรนะครับบ้านผมเอื่นปุ๋ยสูตรเป็นยังจะตัวเอื่นปุ๋ยสูตรเพราะว่าต้องใส่ตามสูตรนะครับคือท่านเฮ็ยมาเพียแล้วมีอยู่ใรเฮียมาเทียเป็น มีอยู่หรือเปล่าผู้ใดเอาแต่สี่มาซอยละกันดึกเพียรลงเงินกินหลวงมีอยู่บ่กเพามีดอกเันบ่มันก็มีสูตรของมันเืงอนเลยเนาะท่านต้องเอาซอยสี่แล้วก็มามาใส่เพียไว้แล้วก็ค่อยเอาเข่าขว้าใส่เอาแป้งนวดใส่เอาหนังปลาเอ้ยเป็นสูตรของมันเนาะนะครับปุ๋ยเคมีคือกันครับท่านต้องใส่เป็นสูตรตามสูตรเขาแล้วท่านจังใจได้ผลแต่ว่าบัตรมันได้ใส่หลายนะครับแต่กี่ผมซื้อ ปุ๋ยฟอสเีตเขาไปใส่หน้าผมนี่นะครับต้องใส่อย่างน้อย40ซิกระสอบทุกปีปุ๋ยน้ำฉีดต้องใส่โพแามก้อยีิขวดทุกปีนะครับเป็นยังต้องใส่แบบนั้นความว่างมันต้องใส่ตามสูตรครับต้องเอาซ6่ฟสศูนลงดินก่อนซิกระสอบหน้า1ิไร่หลังจากนั้นแล้วนะครับเมื่อเขาได้ประมาณเศร้ามือเอา4 6 0นวานอีกหลังจากใส่ซีนแล้วครับบัดสิเลิง เอาสิบุกแปเขาไปใส่ครับเออมันได้ไก่เขาไก่สีอันนี้ด้เดือนสองเดือนนะครับประมาณสองเดือนวกว่าเขาก็ใส่ปุ๋ยเลงเลง่งมันจะเริ่มติัวมันยิ่งหนาหมงไงซะให้มันขึ้นไปวๆาแบบมันจะออกห่วงซิ 15, 15, บหาซิบหาครับเดืออีกซิบกะสอบนั่นคือการใส่ปุ๋ยตกใส่แบบนั้นจริงๆถามี่ผู้ใดวะสองสองกบกระอแล้วว่าไข่หน้าเอ็นตานดึงดึกเสียเงินกินซื้อมาเกินประโยชน์นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับนบวัตรกรรมใหม่ของพัสโกล่าครับเห็ดปุ๋ยสูตรเดียวมาเป็นปุ๋ยสูตรร่วมไนมีทั้งเบิร์ตสิบเจ็ดโตถาอาหาร,ยรอยู่เนี่ยยังบวกยี่ย้นี้เข้าไปอีกสี่เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นปุย๋ยเฮาว่าต่เอาลงดินครับเราก็จำเป็นต้องใส่หลายพวกปีแหกขนาดที่ใส่หุศปีต่อมาลดลงมเลือหาปีต่อมาลดลงมเลือซีหลังจากนั้นใส่ปีละซีสอบซีสอหน้าทันสิง้าง นะครับงานทำสีงานเขาทำสีไหลายกาแฟทำสีดกเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใส่ปุ๋ยนนาซอยนะครับทำจังสิประสบความเฉเร็จในการใส่ปุ๋ยนะครับทั้งบานผมเห็ดหน้าหรืวอว่าเห็ดปูกยังก็ต่างลงทุนสูงเดยทั้งนี้บนต้องลงมทุนหลายนะครับ,บรท่นา,ทา,บานบริโัทลมทุนหลายแต่ว่าทั้งบานผมลงทุนหลายเดยแต่คือผมเห็ดหน้านี่ไปวันนั้นนะครับจ้างอันนงเรียกบินสีไทยจ้างโดนนะครับ บินฉีดใส่ปุ๋ยยังหน่อยพอตามกระยีซิ่ขวดนะครับผสมเข้าไปในถังน้ำแล้วดูนาจะบินฉีดแต่ว่าเขาฉีดแต่เขา่ได้ฉีดแบบคือบ้านเขาฉีดบ้านเขาหนึ่งเมื่อวันฉีดครับหมดเมื่อนหนึ่งผมไปเบิ่งเขาฉีดกาแฟกระโถผมว่าต้นกาแฟมันทีหักทิ่มหมดฟังเสียงงามไป่ปะโถผมว่ามันเอาปั่นคุณบุเนาะจริงๆแล้วก็ปั๊บมันเป็นฝอยนะครับปั๊บเป็นฝอยแล้วก็ัพูนไป มันจิตตกเส้นต้นกาแฟต้นเขาท่านเองแต่ว่าบ่านนอกนี่ฟังเสียงสียงมันเขา,าุบกันป่าป่าป่าป่ป่ฟังนต้นกาแฟก็จะหางกินบแห้งหนามันไปแต่ละเกือยวเอาไปทุเอา,าคา้าวต้นแน่ยีนะแต่ครับนั่นคือวิธีการใส่ปุ๋ยที่ถือตอ้องบ่า,านนอกต้องขยายนะครับเรียนดูสิ้งที่ท่านประธานเพือ่อนบวกมันเป็นวิธีการเห็ดเกษตรที่ถือต้องน,นะครับเราท่านที่ได้ผลผลิตหลายป่าน สังเกตเปิ้งตีเปิ้งขึ้นไปอธิบายฟังนะครับนั่นคือสิ่งที่ผิดตามวิธีการเรามันเสียใน่านได้หลายพอเป็นกาแฟเป็นเขาหรือเป็นมั่นนะครับมันเสียในตันได้มั่นหนวยใหญ่ได้เขาหลายนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวเขาสิมาบอกโปูมชันเรื่องสินค้าต่างๆเราทำสิงเปิ้งีโปิโปูมชันอย่างวันนี้แต่ว่าก่อนจะปูมชันเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันสักวันนนครับเดี๋ยวมาถ่ายรูปถ่ายยังกันสักวันอาะเชย์คณะกรรมการทั้งเขาอยู่ทั้งหอกเขาไมาน่านะครับ เดี๋ยวเชิญท่านท่ทานประธานไปรอบประธานนึ่งเอามาครับเดี๋ยวเชิญเชิญพี่น้องมาถ่ายรูปคณะกรรมการต่างๆเดี๋ยวพี่น้องมาถ่ายแล้วบอกว่าท่านอ่าทศลาภเป็นากามาอะไรนี่เผยเป็นตายรูปใหม่พอดีมาอ่าแต่ครับเอาทั้งรุมนี่แหละทั้งรุมอ่นานหน้าไปที่นี่เลยอ่นานหน้าที่นี่ลยครับก่อนอ่า ม <ítulo> ามะครับเชิญคณะกรรมการบริหารต่างๆเอาปีนาท่านเอกกรท่านไหนครับเอาท่านเอกกนทายก็ได้พี่ให้พี่รองเขายืนครับอ่าปีนาประเทศเอกกรอามาสร้างบานเขาขึ้นทั้งเวทีบนนี้เป็นสร้างบ้านรอบบ้าสลับกันอาจารย์ไปขึ้นเที่ก่อนอาจารย์ไปก่อนไปก่อนเออเจ้าไออาจารย์บิวขึ้นไปถ่ายดูเฉยๆมามา อันจริงๆครับพี่น้องข้างหลังยืนครับพี่น้องยืนยืนเขาออกทีวีนแลกันแล้วครผู้ใดหรู้ว่าจะของงานไปยืดข้ออีกมิดหนึ่งนะครับนี่คือยีราฟผู้ใด้รู้ใจให้กับพ่น้อง